สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับอร่อยง่ายสไตล์หยงหยี วันนี้จะเป็นเมนูตามคอมเมนต์นะคะ มีน้องก็ขอเข้ามาขอฟักทองผัดไข่นะคะ มาดูส่วนผสมกันค่ะว่าต้องใส่อะไรมั่ง ก็มีฟักทองนะคะ หั่นเป็นชิ้นประมาณนี้นะคะ มีไข่ไก่ค่ะ กระเทียมสับ น้ำตาลทราย น้ำมันหอย น้ำปลา พริก หั่นแบบนี้นะคะ หั่นเฉียงๆค่ะ แล้วก็ใบโหระพานะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงพอนะคะ พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วก็ใส่กระเทียมสับของเราลงไปค่ะ ผัดจนได้กลิ่นหอมของกระเทียมนะคะ พอกระเทียมเราเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วนะคะ เราใส่ฟักทองของเราลงไปค่ะ ทีนี้ก็ผัดให้เข้ากันนะคะ พอเข้ากันดีแล้วเราก็เติมน้ำลงไปค่ะ ทีนี้ก็รอให้เดือดนะคะ พอเริ่มเดือดแล้วเราก็จะมาปรุงรสนะคะ ใส่น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็น้ำมันหอยนะคะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ แล้วก็พริกของเรานะคะ ทีนี้ก็ตอกไข่ลงไปค่ะ ตีไข่ให้แตกนะคะ สุดท้ายโหระพาของเราค่ะ ทีนี้ก็ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ผัดจนเริ่มแห้งแล้วนะคะ เราจะเอาแห้งประมาณนี้นะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ผัดไข่ใส่ฟักทองของเรา เดี๋ยวเราไปตักใส่จานแล้วไปชิมกันเลยค่ะ
เย่ชิมแม่ ผัดบักอึนะครับ ใครไม่รู้จักนะครับ บักอึก็คือฟักทองนั่นแหละ บักอึใส่ไข่ไหนดูซินี่ไข่สักนิดสักหน่อย ลองชิมมา ใช้ได้นะครับ ผู้ใหญ่ก็กินได้เด็กก็กินดี เพราะว่าบักอึมันออกค่อนข้างออกจะหวานนะครับ โดนบักพริกกับกระเทียมเข้าไป ใช้ได้เลย อร่อย อีกสักคำ กินกับข้าวนี่อร่อยเลยเนี่ย โอเค เยี่ยม <laughs> ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก อยากให้ทำเมนูไหนนะครับก็คอมเมนต์ลงไว้ข้างใต้ได้เลย แล้วเจอกันใหม่นะครับเมนูหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ เอออร่อยเว้ย